ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎในเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ต้องบอกว่าสำหรับในเดือนนี้ของชาวราศีกรกฎนั้นนะครับถือว่าเป็นจุดของการขับเคลื่อนที่ดีกันเลยทีเดียวโดยเฉพาะในช่วงตั้งแต่หลังจากวันที่เก้ากรกฎาคมเป็นต้นไปเพราะเนื่องจากว่าช่วงเวลานั้นนะครับอิทธิพลของดาวศุกร์จะโคจรเข้ามาทับดวงชะตาของคุณเรียกได้ว่าดาวศุกร์โคจรทับตัวในเรื่องราวของการขับเคลื่อนชีวิตจะปรากฏผลลัพธ์ความสำเร็จเกิดขึ้น ดาวศุกร์มาจากภพลาภะลาภะคือความโชคลาภโชคลาภที่อยู่กับตัวนะครับก็จะปรากฏในเรื่องราวของการเกื้อกล่อมเกื้อกูลให้ความสำเร็จปรากฏขึ้นมาเพราะสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั้นนะครับก็คืออิทธิพลของดาวพุธก็โคจรตั้งรับอยู่แล้วทั้งดาวพุธและก็ดาวศุกร์ต่างเป็นดาวธาตุน้ำฉะนั้นพุธอยู่กับศุกร์เขาเรียกว่าเป็นดาวคู่ธาตุและยิ่งอยู่ในเรือนของธาตุน้ำอย่างเรือนกรกฎราศีธาตุน้ำแบบนี้เขาเรียกว่าได้คู่อสีติธาตุเกิดขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นในเรื่องราวของชาวราศีกรกฎนับตั้งแต่วันที่เก้ากรกฎาคมนะครับดาวศุกร์ซึ่งถือว่ามาจากราชาโชคมาจากภพเรือนลาภะเข้ามาเกาะกลุ่มดวงชะตาแถมยังกับอยู่คู่กันกับดาวพุธซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่อสีติธาตุแบบนี้ก็จะยิ่งส่งผลลัพธ์ความสำเร็จปรากฏขึ้นมาอย่างมากมายเลยทีเดียวที่จะขับเคลื่อนให้ชาวราศีกรกฎมีความโชคดีเกิดขึ้นมีความราบรื่นจากการดำเนินชีวิตจะหยิบจับหรือทำอะไรมักจะได้รับความสมหวังและก็ความสมปรารถนาเกิดขึ้นนั่นเองยิ่งพระอาทิตย์เองก็โคจรเข้ามากุมชะตาอีกนะครับหลังจากในช่วงของวันที่สิบหกกรกฎาคมก็จะยิ่งปรากฏความสำเร็จเข้าไปใหญ่อีกเช่นเดียวกัน ฉะนั้นจึงเรียกได้ว่าในเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของชาวราศีกรกฎในเดือนกรกฎาคมนี้ซึ่งถือว่าเป็นเดือนเกิดของคุณนับว่าเป็นเดือนที่ดีกันเลยทีเดียวนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณกันบ้าง ต้องบอกว่าการงานของคุณก็เช่นเดียวกันครับถือว่าอยู่ในจุดที่ประสบความสำเร็จได้ดีเลยทีเดียวเพราะเนื่องจากว่าดาวอังคารซึ่งถือว่าเป็นดาวประจำตัวด้านการงานของคุณโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของเมษซึ่งถือว่าภพเรือนตรงนี้เป็นภพเรือนของเกษตราธิบดีเท่ากับว่าการงานของคุณจะเกิดความมั่นคงเกิดขึ้นมีความสำเร็จดีมีเรื่องราวของการขับเคลื่อนด้านการงานให้เติบโตอย่างมากๆกันเลยทีเดียวตัวของคุณในช่วงเวลานี้ใครคาดหวังนะครับเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตก็รอเลยเพราะมันจะมีความสำเร็จที่รอคอยเกิดขึ้นได้อยู่นั่นเองครับนะครับซึ่งถือว่าการงานของคุณจะขับเคลื่อนได้ดีมากๆและถึงแม้นะครับหลังจากในวันที่สิบสามกรกฎาคมดาวการงานของคุณคือดาวอังคารจะทำการโยกย้ายหลุดจากความเป็นเกษตราธิบดีและก็โคจรเข้าไปสู่ในเรือนของพฤษภก็ยังถือว่าดีมากๆอีกเช่นเดียวกันครับเพราะถือว่าอังคารนะครับโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของคู่มิตรอย่างเรือนที่มีดาวศุกร์นะครับเป็นเจ้าเรือนเกิดขึ้นนั่นเอง ถึงแม้ว่าอังคารณตำแหน่งนี้จะติดตำแหน่งเป็นปลาก็จริงครับก็ไม่เสียเพราะถือว่ายังอยู่ในเรือนของคู่มิตรนั่นเองและยิ่งกว่านั้นนะครับก็ยังติดตำแหน่งของราชาโชคอีกด้วยเพราะฉะนั้นก็ถือว่าคุณเองก็ยังมีภพเรือนนะครับที่ดีอย่างภพลาภะงานอยู่ในเรือนลาภะความเป็นโชคลาภความเป็นโชคดีก็ปรากฏผลลัพธ์นะครับให้ในเรื่องราวเกิดขึ้นในลักษณะที่เรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่เกื้อกูลคนรอบข้างสนับสนุนและให้ความสำคัญกับคุณจนเป็นที่มาของคำหมายของคำว่าราชาโชคนะครับในลักษณะของติดดาวที่อังคารได้รับเช่นเดียวกันทำให้คุณเองก็จะสามารถมีความโชคดีเกี่ยวกับธุรกิจและก็ในเรื่องการงานเกิดขึ้นนั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้าง สำหรับดาวประจำตัวด้านการเงินของคุณนะครับก็ต้องบอกว่าการเงินก่อนหน้านั้นอาจจะมีจุดเสียๆหน่อยเพราะเนื่องจากว่าดาวอาทิตย์ซึ่งถือว่าเป็นดาวด้านการเงินของคุณโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของวินาศฉะนั้นความหมายของอาทิตย์หรือเงินอยู่ในวินาศเท่ากับว่ามีรายจ่ายอยู่เยอะเก็บเงินไม่ค่อยได้เก็บเงินไม่ค่อยอยู่แต่เนื่องจากว่าองค์ประกอบอื่นๆถือว่าอยู่ในจุดที่ดีมันก็ยังเป็นลักษณะของการหาเงินได้คล่องอยู่หรือมีเงินเข้ามาได้อยู่ครับแต่เพียงแค่ว่าเข้ามาแล้วก็จะมีจุดรั่วไหลจุดออกไปเกิดขึ้นนั่นเองซึ่งนะครับหลังจากวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหกนาทีดาวอาทิตย์ของคุณจะทำการโยกย้ายหลุดจากเรือนของความเป็นวินาศโคจรเข้ามากุมชะตาของคุณเรียกได้ว่าเงินหล่นทับตัว ดาวอาทิตย์ณตำแหน่งนี้นะครับติดตำแหน่งมหาจักรอีกด้วยซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีมากนะครับในการสร้างสรรค์ความสำเร็จที่ดีชาวราศีกรกฎจะเริ่มมีแรงขับเคลื่อนแรงกายแรงไฟต้องการความสำเร็จมากขึ้นกว่าเดิมทำให้ในช่วงเวลานี้ของคุณนั้นอาจจะมีเรื่องราวของการที่เรียกว่าเห็นเป้าหมายในชีวิตมากขึ้นหรือมีแรงกระหายความสำเร็จมากขึ้นกว่าเดิม ช่วงเวลานี้จึงทำให้คุณเองนะครับจะมีรูปแบบของการขับเคลื่อนในลักษณะของการหาเงินได้คล่องกว่าเดิมหรือหาลู่ทางโอกาสใหม่ๆให้กับตัวของคุณเกิดขึ้นได้เยอะเลยทีเดียว ทำให้การเงินของคุณจะดีขึ้นนะครับมีรูปแบบการเงินที่ลงตัวมากขึ้นสำเร็จมากขึ้นหรือใครคาดหวังการช่วยเหลือกับการเงินช่วงเวลานี้ก็จะมีเรื่องราวของการได้รับโอกาสเช่นเดียวกัน เพราะถือว่านะครับในเรื่องราวของการเงินอยู่ในจุดที่ดีนั่นเองนะครับมหาจักรคือกว่าจะต้องฟักตัวให้เป็นใหญ่หรือความสำเร็จเกิดขึ้นได้นั้นอาจจะต้องฝ่าฟันก่อนนะครับอาจจะต้องต่อสู้ดิ้นรนนะครับอาจจะต้องเหนื่อยสักนิดนึงแต่สุดท้ายก็ได้รับแหละครับแต่สุดท้ายก็ต้องได้มาเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะครับถือได้ว่าโดยภาพรวมแล้วในลักษณะของการเงินของคุณในเดือนนี้นับว่ารอคอยหน่อยในช่วงของครึ่งเดือนแรกอาจจะดูอึดอัดนิดนึงแต่ในช่วงของครึ่งเดือนหลังรับรองได้ว่าการเงินจะดีขึ้นหาเงินได้คล่องขึ้นและก็เก็บเงินได้มากกว่าเดิมนั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้าง ก็ต้องบอกว่าความรักของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้นั้น อาจจะเป็นความรักที่ดูอาจจะคิดเครียดสักนิดนึง ตึงๆมือหน่อย มีเรื่องให้ไม่สบายใจ มีเรื่องให้ทุกข์ใจเกิดขึ้นได้อยู่ แต่ก็ดีหน่อยนะครับ ที่เรียกว่าอิทธิพลของดวงดาวต่างๆ ต่างรุมเร้าอยู่ในจุดที่ดี เพราะฉะนั้นนะครับชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ นับได้ว่าหลังช่วงหลังจากวันที่ เก้า เมื่อดาวศุกร์เกาะกลุ่มตัวของคุณ คุณจะมีเสน่ห์ดีอย่างเลยนะครับ ในเรื่องราวของการที่เรียกว่าจะมีจุดของการคนมาชอบพอ หรือได้รับโอกาสที่ดีเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้น แต่มันอาจจะเป็นความรักที่ไม่ค่อยลงตัวมากนัก แต่ถ้าเกิดใครนะครับที่ได้เจอรักเกี่ยวกับออนไลน์ก็ถือว่าไม่ได้เสียหายเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะว่าอะไรก็เพราะว่าดาวเสาร์โคจรไปอยู่ในเรือนของมรณะนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นผลของการที่เรียกว่าดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัวด้านความรัก รักอยู่ในมรณะ ถ้าเกิดรักมาจากแดนไกล รักที่มาจากออนไลน์ก็ถือว่าพอที่จะสามารถที่จะสำเร็จได้อยู่ แต่ถ้าเกิดเป็นรักอื่นๆ ก็อาจจะดูเหนื่อยๆ ดูคิดเครียด ดูแล้วคบหากันไม่ได้นานสักเท่าไหร่นั่นเอง ช่วงเวลานี้ของคุณนะครับจะมีจุดของความรักที่เข้ามานับตั้งแต่วันที่ เก้า กรกฎาคม เพราะดาวศุกร์มากุมตัว แถมดาวศุกร์ยังติดตำแหน่งราชาโชคอีกด้วย เท่ากับว่าได้รับการเกื้อกูลให้มีความสำเร็จเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่านะครับในเรื่องราวของความรักนะครับเจาะต้องรอนิดนึง เก้า กรกฎาคมเป็นต้นไปจะเริ่มลงตัว ความสุขในชีวิตจะเริ่มดีขึ้น เช่นเดียวกันครับสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักจะเริ่มมีจุดดีๆเกิดขึ้น เริ่มลงตัวมากขึ้น มีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น นับตั้งแต่วันที่ เก้า นั่นเอง ก่อนหน้านั้นอาจจะดูคิดเครียดกันอยู่ ตึงๆมือกันหน่อย อาจจะมีจุดของการห่างเหินกันสักนิดนะครับ แต่พอหลังจากวันที่ เก้า ก็จะเริ่มมีจุดของการเข้าอกเข้าใจ แล้วก็ลงตัวกันดีขึ้นนะครับ เกี่ยวกับรักของชาวราศีกรกฎนั่นเอง และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีกรกฎในเดือนกรกฎาคมนะครับ ก็ต้องบอกว่าในเดือนกรกฎาคมนี้ของคุณนั้น ถือได้ว่าชีวิตของคุณเริ่มคลี่คลายจากสถานการณ์ต่างๆที่อึดอัดมาก่อนหน้านี้ ไปทีละเรื่อง สองเรื่องนะครับ ไปเป็นอย่างดีกันเลยทีเดียว และพร้อมที่จะขับเคลื่อนชีวิตให้ลงตัวมากขึ้น สำเร็จได้มากกว่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าโอกาสดีๆเกี่ยวกับการตั้งหลักตั้งตัว โอกาสดีๆเกี่ยวกับการขับเคลื่อนชีวิต ให้ชาวราศีกรกฎได้พบเจอกับลู่ทางที่จะสามารถนำพาสู่ความสำเร็จได้จะปรากฏขึ้นมาแล้วล่ะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเลยทีเดียวครับสำหรับในเดือนนี้ ที่ชาวราศีกรกฎหลายคนเลยทีเดียว จะเริ่มตั้งหลักได้ในเดือนนี้นั่นเอง นะครับก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีของคุณในทุกๆเรื่องกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงาน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเงิน แล้วก็รวมถึงในเรื่องราวของความรักนะครับ ก็ลงตัวกันมากๆกันเลยทีเดียวนั่นเอง แล้วมาพบกันใหม่ ในเดือนหน้านะครับ คำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมีสามปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับนะครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ